สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวก้าวทุกวัน ยินดีต้อนรับสู่ก้าวทุกวันครับ เพื่อนๆครับ มีคำถามหนึ่งที่มนุษย์ถามกันมาเป็นพันปีทำไมคู่รักบางคู่ถึงอยู่กันยืดจนแก่เฒ่า แต่บางคู่รัก รักกันปานจะกลืนกิน กลับเลิกกันภายในไม่กี่ปีคำตอบนี้ไม่ได้อยู่ในนิยายรักครับ แต่อยู่ในงานวิจัยของดรJohnGottman เขาเป็นนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงระดับโลก ผู้ก่อตั้ง The Love Lab เขาทำสิ่งที่น่าทึ่งมากครับ เขาเชิญคู่รักนับพันคู่เข้ามาในห้องทดลอง ติดเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดเหงื่อ วัดการขยับของกล้ามเนื้อหน้า แล้วให้คู่รักเหล่านั้นลองทะเลาะกัน เรื่องปัญหาในบ้าน เช่น เรื่องเงิน เรื่องลูก เรื่องงานบ้าน เป็นเวลา 15 นาที ผลลัพธ์ที่ได้มันช็อกโลกครับ ดรก็อตแมนสามารถทำนายได้ว่า คู่รักคู่นี้จะหย่าร้างกันภายใน 5 ปีหรือไม่ ด้วยความแม่นยำสูงถึง 94%เขาไม่ได้ดูว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรนะครับ เพราะทุกคู่ทะเลาะกันเรื่องเดียวกันหมด แต่เขาดูวิธีการทะเลาะ how they fight ครับ และเขาพบว่ามีพฤติกรรมอันตราย 4 อย่าง ที่ถ้าโผล่ออกมาเมื่อไหร่ เตรียมเซ็นใบหย่าได้เลย เขาเรียกมันว่า The Four Horsemen of the Apocalypse หรือจตุอาชาแห่งวันสิ้นโลก วันนี้เรามา checklist กันครับว่า คู่ของคุณมีปีศาจ 4 ตัวนี้แฝงอยู่หรือเปล่า ปีศาจตัวที่ 1 criticism การวิพากษ์วิจารณ์ ต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างการบ่นกับการวิจารณ์ การบ่นปกติ พูดถึงพฤติกรรมเฉพาะเหตุการณ์ พี่คะ เมื่อคืนพี่ลืมล้างจานอีกแล้วนะ หนูเหนื่อยนะที่ต้องมาตามเก็บ อันนี้โอเคครับ การวิจารณ์ อันตราย โจมตีไปที่ตัวตนหรือนิสัยของอีกฝ่าย และมักมีคำว่า เธอ ตลอดเลย หรือ เธอ ไม่เคยเลยทำไมพี่เป็นคนสกปรกแบบนี้ ไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลย เห็นแก่ตัวตลอด เห็นความต่างไหมครับ แบบหลังมันเจ็บปวด เพราะมันเหมือนชี้หน้าด่าว่า เธอเป็นคนไม่ดี ปีศาจตัวที่ 2 contempt การดูถูกเหยียดหยาม ตัวนี้คือหัวหน้าปีศาจครับ เป็นตัวทำนายการเลิกราที่แม่นยำที่สุด มันคือการยกระดับจากการวิจารณ์มาเป็นการเหยียบย่ำศักดิ์ศรี การกลอกตาเวลาแฟนพูด การยิ้มเยาะมุมปาก การเรียกชื่อแย่ๆ เช่น ไอ้โง่ ประสาท ไร้ค่า
มุกตลกเสียดสีที่เจ็บแสบ ดร.กอตแมนบอกว่า contempt เปรียบเสมือนน้ำกรดที่ราดรดความสัมพันธ์ และที่น่ากลัวกว่านั้น งานวิจัยพบว่า คู่รักที่มีพฤติกรรมนี้ จะมีระบบภูมิคุ้มกันร่างกายอ่อนแอลงด้วย และป่วยง่ายกว่าคู่รักปกติด้วยครับ ความเกลียดทำลายสุขภาพจริง ๆ ปีศาจตัวที่ 3 defensiveness การตั้งการ์ดหรือแก้ตัว เมื่อถูกโจมตี สัญชาตญาณเราคือการป้องกันตัวครับ ก็ถ้าเธอไม่บ่นฉันก็ทำไปแล้ว อ๋อเหรอ แล้วที่เธอล่ะ เมื่อวานเธอก็ลืมเหมือนกันนั่นแหละ การทำแบบนี้คือการบอกว่า ปัญหานี้ไม่ใช่ความผิดฉัน เป็นความผิดเธอต่างหาก ผลคือปัญหาจะไม่ถูกแก้ครับ เพราะมัวแต่สาดโคลนใส่กัน blame game ปีศาจตัวที่ 4 stonewalling การสร้างกำแพงเงียบ อันนี้มักจะเกิดกับคุณผู้ชายครับ 85%ของเคส stonewalling เป็นผู้ชาย เมื่อทะเลาะกันรุนแรงถึงจุดหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งจะปิดการรับรู้ นั่งนิ่งไม่ตอบโต้ เดินหนีออกจากห้อง ก้มหน้าเล่นมือถือ คนทำอาจจะคิดว่า ฉันเงียบเพื่อสงบสติอารมณ์ แต่ในมุมของอีกฝ่ายที่กำลังเดือดร้อน จะรู้สึกว่า เขาไม่แคร์ฉันเลย เขาตัดขาดจากฉัน ยิ่งเงียบ อีกฝ่ายยิ่งบ้าคลั่งครับ เพื่อนๆครับ ฟังมาถึงตรงนี้ อย่าเพิ่งตกใจถ้าพบว่า เฮ้ย คู่เรามีครบ 4 ตัวเลย ข่าวดีคือ ทุกคู่มีปีศาจพวกนี้ครับ แม้แต่คู่ที่รักกันดี ความแตกต่างอยู่ที่ความถี่ และวิธีการซ่อมแซม หรือ repair ถ้าคุณรู้ตัวว่าเริ่มมีการดูถูก หรือการเงียบใส่กันบ่อยๆ นั่นคือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงครับ ต้องรีบจัดการก่อนที่ความรักจะตายจาก Love Death แล้วจะจัดการยังไง มียาแก้พิษสำหรับปีศาจทั้ง 4 ตัวไหม ในส่วนที่ 2 เราจะมาดู The Antidotes หรือยาถอนพิษรัก เปลี่ยนคำด่าให้เป็นคำขอร้อง และกฎมหัศจรรย์ 5 ต่อ 1 Magic Ratio ที่จะทำให้ความรักของคุณกลับมาหวานชื่นเหมือนวันแรก เตรียมตัวรับใบสั่งยาแก้พิษรักในส่วนหน้าครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่วนที่ 2 ครับ เพื่อนๆครับ หลังจากที่เช็คอาการไปใน part แรก หลายคนอาจจะเริ่มเหงื่อตก แต่อย่าเพิ่งถอดใจครับ ดร JohnGottman ไม่ได้แค่ค้นพบปัญหา แต่เขาค้นพบวิธีแก้ด้วย นี่คือ ยาถอนพิษ The Antidotes สำหรับปีศาจแต่ละตัวครับ ยาแก้พิษที่ 1สำหรับการวิพากษ์วิจารณ์ วิธีแก้คือ ใช้เทคนิค Gentle Startup การเริ่มบทสนทนาอย่างนุ่มนวลครับ เปลี่ยนจากประโยค you หรือเธอ เป็นประโยค I หรือฉัน สูตรคือ ฉันรู้สึก บวกกับเหตุการณ์อะไร บวกกับฉันต้องการอะไร แบบเดิม ยาพิษ เธอนี่มันซกมกจริง ๆ จานกองพะเนินไม่เคยคิดจะล้างเลยใช่ไหม แบบใหม่ ยาแก้พิษ ฉันรู้สึกเหนื่อยจังเลยที่กลับมาเห็นจานกองอยู่ในอ่าง ฉันอยากให้ช่วยเคลียร์ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ เห็นไหมครับ เราไม่ได้โจมตีตัวตนเขา เราแค่บอกความต้องการของเรา เมื่อไม่มีคำว่า เธอแย่ อีกฝ่ายก็ไม่ต้องยกการ์ดป้องกันตัว การคุยกันก็จะง่ายขึ้น ยาแก้พิษที่ 2สำหรับการดูถูก ถ้าคู่ของคุณเริ่มดูถูกกัน แปลว่าความชื่นชมมันเหือดแห้งไปหมดแล้ว วิธีแก้คือต้องสร้างวัฒนธรรมแห่งความขอบคุณครับ ต้องฝืนคำครับ มองหาข้อดีเล็กๆ น้อยๆ ของเขา แล้วพูดขอบคุณทันที ขอบคุณนะที่ช่วยตากผ้า วันนี้เธอแต่งตัวสวยนะ คุณไม่สามารถรังเกียจคนที่คุณกำลังขอบคุณได้ครับ มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ร่วมกันไม่ได้ ยาแก้พิษที่ 3สำหรับการแก้ตัว วิธีแก้คือ take responsibility รับผิดชอบครับ แม้คุณจะผิดแค่ 1%ก็ให้ยอมรับในส่วนนั้นก่อน แฟนบอก ทำไมกลับดึกอีกแล้ว ไม่เคยรักษาเวลาเลยใช่ไหม แบบเดิม แก้ตัว ก็รถมันติดนี่หว่า ไม่เข้าใจหรือไง แบบใหม่ รับผิดชอบ ขอโทษทีจ้ะ ผมกะเวลาผิดไปหน่อย จริง ๆ ผมน่าจะออกเร็วกว่านี้ เชื่อไหมครับ แค่คุณยอมรับผิดนิดเดียว อีกฝ่ายจะเย็นลงทันที เพราะเขาได้รับสิ่งที่เขาต้องการแล้ว นั่นคือ การถูกรับฟัง ยาแก้พิษที่ 4สำหรับกำแพงเงียบ วิธีแก้คือ physiological self-soothing การปลอบประโลมตัวเอง ถ้ารู้สึกว่าโกรธจนตัวสั่น หรือใจเต้นแรงกว่า 100 ครั้งต่อนาที flood that ให้ขอเวลานอกครับ แต่ต้องขออย่างถูกวิธีนะครับ ผิด เดินหนีไปเลย หรือปิดประตูใส่หน้า อันนี้บ้านแตก ถูก คือ ตอนนี้ผมเริ่มโกรธจนคุยไม่รู้เรื่องแล้ว ขอเวลาผมไปสงบสติอารมณ์สัก 20 นาทีนะ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยด้วย keyword คือ เดี๋ยวจะกลับมาครับ คำนี้จะทำให้อีกฝ่ายมั่นใจว่า คุณไม่ได้หนีปัญหา แต่กำลังไปตั้งหลักเพื่อมาแก้ปัญหาร่วมกัน นอกจากยาแก้พิษแล้ว ดรกอตแมนยังค้นพบตัวเลขทองคำของความสัมพันธ์ครับ นั่นคือ ratio 5 ต่อ 1 เขาพบว่าในคู่รักที่มีความสุขยั่งยืน ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทะเลาะกันนะครับ เขาทะเลาะกันเหมือนคู่ปกติเลย แต่ในระหว่างที่ทะเลาะกัน ทุกๆหนึ่งการกระทำที่เป็นลบ คือ ด่า หน้าบึ้ง ตะคอก พวกเขาจะมี 5 การกระทำที่เป็นบวกเข้ามาแทรกเสมอ เช่น ทะเลาะทะเลาะอยู่ จู่ๆก็จับมือกัน หรือพูดตลกแทรกเพื่อให้บรรยากาศผ่อนคลาย หรือพยักหน้าแสดงความเข้าใจ เช่น อืม เข้าใจแล้วว่าเธอโกรธ ทำไมต้อง 5 ต่อ 1 เพราะสมองเราจดจำเรื่องลบได้แม่นกว่าเรื่องบวก negativity bias ดังนั้นเราต้องอัดเรื่องบวกเข้าไปถึง 5 เท่า เพื่อคานน้ำหนักกับเรื่องลบแค่ 1 ครั้ง
เปรียบเสมือนบัญชีออมใจครับ ถ้าคุณหมั่นฝากเงิน คือคำชม กอด ซื้อขนมมาฝากไว้เยอะๆ บัญชีคุณจะมีเงินสำรองไว้ เวลาทะเลาะกัน คือ ถอนเงิน บัญชีก็ยังไม่ติดลบ ความสัมพันธ์ก็ยังรอด แต่ถ้าคุณไม่เคยฝากเงินเลย พอทะเลาะกันทีเดียว บัญชีติดลบ คือ เลิกกันทันที เพื่อนๆครับ ทฤษฎีรู้วิธีแก้แล้ว แต่ทำไมเวลาหน้างานจริง เราถึงทำไม่ได้ ทำไมบางคน แฟนหายไปแป๊บเดียว ก็กระวนกระวาย โทรจิกยิกยิก anxious ในขณะที่บางคน พอแฟนเริ่มจริงจัง ก็อยากจะวิ่งหนี ไม่อยากผูกมัด avoidant อาการเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าคุณนิสัยไม่ดีครับ แต่มันมาจาก attachment styles รูปแบบความผูกพันที่ฝังรากมาตั้งแต่วัยเด็ก ถ้าเราไม่แก้ตรงนี้ ต่อให้ใช้เทคนิคดีแค่ไหน เราก็จะวนกลับไปทะเลาะเรื่องเดิมๆครับ ในส่วนที่ 3 เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน มาดูกันว่าคุณเป็นสายวิ่งไล่ หรือสายวิ่งหนี แล้วเมื่อสองสายนี้มาคบกันทำไมมันถึงกลายเป็นระเบิดเวลา ไปถอดรหัสปมในใจกันต่อในส่วนหน้าครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่วนที่ 3 ครับ เพื่อนๆครับ เคยเจอคู่รักที่เป็นแบบนี้ไหมครับ คนหนึ่งยิ่งตาม อีกคนยิ่งหนี คนหนึ่งโทรจิกยิกยิกถามว่ารักเขาไหม อีกคนปิดเครื่องหนีแล้วบอกว่ารำคาญ นี่คือคู่เวรคู่กรรมที่คลาสสิกที่สุดในโลกจิตวิทยาครับ ทฤษฎีนี้เรียกว่า AttachmentTheory หรือทฤษฎีความผูกพัน มันอธิบายว่ามนุษย์เรามีสไตล์การรักอยู่ 3 แบบหลักๆ ซึ่งพัฒนามาจากการเลี้ยงดูในวัยเด็กครับ Secure หรือแบบมั่นคง มีประมาณ 50%ของประชากร กลุ่มนี้คือคนที่มีความสุขครับ ไว้ใจคนง่าย ไม่ระแวง และไม่อึดอัดเวลาใกล้ชิด เขาคือสมอเรือที่มั่นคง Anxious หรือผมขอเรียกว่าสายตาม The Chaser กลุ่มนี้ลึกๆ กลัวการถูกทิ้งมาก Fear of abandonment ต้องการความมั่นใจตลอดเวลา ถ้าแฟนตอบไลน์ช้า 10 นาที จะเริ่มคิดแล้วว่าเขาไม่รักเราแล้วเหรอ เขาแอบมีใครหรือเปล่า Avoidant หรือขอเรียกว่าสายหนี The Runner กลุ่มนี้รักอิสระและหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวมาก Fear of intimacy พอความสัมพันธ์เริ่มจริงจัง หรือเริ่มใกล้ชิดเกินไป เขาจะรู้สึกอึดอัดเหมือนโดนขัง และสัญชาตญาณจะสั่งให้เขาถอยหนี ปัญหาโลกแตกมันเกิดตรงนี้ครับ คนแบบ Secure มักจะไปคบกับ Secure ด้วยกัน ชีวิตก็ราบรื่น น่าเบื่อเบื่อหน่อยแต่มีความสุข แต่คนแบบ anxious สายตาม มักจะมีแรงดึงดูดทางเพศอย่างรุนแรงกับ avoidant สายหนีครับ
ทำไมคนขี้กลัวถึงมาคู่กับคนขี้หนี มันเหมือนแม่เหล็กคนละขั้วครับ ช่วงโปรโมชั่น คน anxious จะชอบคน avoidant เพราะดูเท่ ดูนิ่ง ดูพึ่งพาได้ ดูมีความมั่นคงที่ตัวเองขาด คน avoidant ก็ชอบคน anxious เพราะช่วงแรกคน anxious จะเอาใจเก่ง ทำให้รู้สึกเป็นคนสำคัญ ช่วงหายนะ the trap พอคบไปสักพัก คน anxious ต้องการความใกล้ชิดมากขึ้น เริ่มถามว่าเราเป็นอะไรกัน รักไหม คน avoidant เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ล้ำเส้นแล้ว เริ่มถอยห่าง ตอบไลน์ช้าลง อ้างว่างานยุ่ง พอเขาถอย คน anxious ยิ่ง panic ครับ สมองส่วนกังวลทำงาน ยิ่งโทรจิก ยิ่งดราม่า พอคน anxious ยิ่งดราม่า คน avoidant ยิ่งมองว่ายายนี่บ้า ไอ้นี่น่ารำคาญ แล้วยิ่งหนีไปไกลกว่าเดิม นี่คือวงจรอุบาทว์ที่เรียกว่า anxious avoidant trap ครับ คนหนึ่งวิ่งไล่ คนหนึ่งวิ่งหนี เหนื่อยทั้งคู่และจบลงด้วยความเจ็บปวดเสมอ ข่าวดีครับ สไตล์ความผูกพันไม่ใช่พันธุกรรม แต่มันเป็นพลาสติกครับ คือเปลี่ยนแปลงได้ เราสามารถพัฒนาตัวเองให้กลายเป็น earned secure หรือความมั่นคงที่สร้างขึ้นเองได้ครับ วิธีแก้สำหรับสายตามหรือ anxious หยุดมโน เวลาเขาตอบช้า อย่าเพิ่งแต่งนิยายดราม่าในหัว ให้คิดตามความจริงว่าเขาอาจจะติดประชุม ฝึกอยู่คนเดียว สร้างความสุขด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม self soothe สื่อสารความต้องการตรงๆ อย่าเล่นเกมประชด หรือ protest behavior เช่น แกล้งหายไปเพื่อให้เขาตาม เพราะคน avoidant เขาจะไม่ตามครับ เขาจะนึกว่าคุณเลิกยุ่งกับเขาแล้ว เขาจะดีใจด้วยซ้ำ วิธีแก้สำหรับสายหนี เวลาคุณรู้สึกอึดอัดหรืออยากเลิก ให้ถามตัวเองว่า เขาแย่จริง หรือฉันแค่กลัวความใกล้ชิด กล้าที่จะพึ่งพา การพึ่งพาคนอื่นไม่ได้แปลว่าอ่อนแอครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม บอกล่วงหน้า ถ้าต้องการพื้นที่ส่วนตัว ให้บอกดีๆครับ ขอเวลาส่วนตัว1ชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาคุย อย่างเงียบหายไปเฉยๆ เพราะนั่นคือการจุดไฟเผาใจคน anxious ครับ เพื่อนๆครับ ความเข้าใจเรื่อง attachment styles จะทำให้เราเลิกโทษกันไปมา เลิกด่าว่าแฟนงี่เง่า จริงๆ เขาแค่ anxious และต้องการความมั่นใจ เลิกด่าว่าแฟนเย็นชา จริง ๆ เขาแค่ avoidant และต้องการพื้นที่หายใจครับ เมื่อเราเข้าใจความกลัวลึกๆ ของอีกฝ่าย เราจะเปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นทีมเดียวกันได้ครับ แต่ว่าการจะคุยกันให้เข้าใจโดยไม่ทะเลาะกัน มันต้องมีศิลปะการพูดครับ ในส่วนสุดท้าย ผมจะมอบเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการยุติสงคราม นั่นคือ NonviolentCommunication หรือ NVC สูตรพูด 4 ขั้นตอนที่จะเปลี่ยนการทะเลาะให้กลายเป็นการเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งครับ เตรียมปากกามาจดสูตรลับในส่วนหน้าครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่วงสุดท้ายครับ เพื่อนๆครับ ดรมาเชลโรเซนเบิร์ก ผู้คิดค้นศาสตร์ NVC NonviolentCommunication หรือการสื่อสารอย่างสันติ เขาเปรียบเทียบภาษาที่เราใช้เป็นสัตว์สองชนิดครับ ภาษาหมาป่า หรือ Jackal Language คือภาษาที่เราใช้กันทั่วไป ตัดสิน ตีตรา กล่าวโทษ ทำไมเธอขี้เกียจแบบนี้ เธอไม่เคยฟังฉันเลย เรื่องแค่นี้ทำไมคิดไม่ได้ ภาษาแบบนี้กระตุ้นให้คนฟังรู้สึกผิด หรือไม่ก็โกรธจนอยากกัดตอบครับ ภาษายีราฟ หรือ Giraffe Language คือภาษาแห่งความเข้าอกเข้าใจ ยีราฟเป็นสัตว์บกที่มีหัวใจใหญ่ที่สุดครับ เปรียบเหมือนความรักที่ยิ่งใหญ่ ภาษาแบบนี้เน้นการบอกความรู้สึกและความต้องการโดยไม่ตัดสิน มันคือภาษาที่เชื่อมหัวใจถึงหัวใจ วันนี้เราจะมาฝึกพูดภาษายีราฟกันครับ ด้วยสูตร 4 ขั้นตอนง่ายๆ ที่เรียกว่า O F N R จำสูตรนี้ไว้นะครับ เวลาจะพูดเรื่องซีเรียสให้ไล่ตามสเต็ปนี้ 1. Observation การสังเกต พูดถึงสิ่งที่เห็นเหมือนกล้องวงจรปิด หรือ fact โดยไม่ใส่ความคิดเห็น ผิด ตัดสิน เธอกลับบ้านดึกตลอดเลยนะ คำว่าดึกและตลอดคือความคิดเห็นครับ ถูก fact สัปดาห์นี้เธอกลับบ้านหลัง4 ทุ่มมา3วันแล้วนะ เถียงไม่ได้เพราะเป็นความจริง 2. Feeling ความรู้สึก บอกอารมณ์ของคุณหรือ emotion ไม่ใช่ความคิด หรือ thought ผิด ฉันรู้สึกว่าเธอไม่รักฉัน อันนี้คือความคิดครับ ไม่ใช่ความรู้สึก ถูก ฉันรู้สึกเหงาและกังวล 3. Need ความต้องการ บอกว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น รากเหง้าของปัญหา เพราะฉันต้องการความใกล้ชิด และอยากมีเวลาคุยกับเธอ กฎของ NVC คือ ความรู้สึกแย่ๆ เกิดจากความต้องการที่ไม่ได้รับการตอบสนอง 4. Request ขอให้ทำอะไรที่ชัดเจนและทำได้จริง specific action ผิด ช่วยดูแลกันมากกว่านี้หน่อยได้ไหม กว้างไป ดูแลยังไง ถูก เป็นไปได้ไหมที่สัปดาห์หน้าเราจะกลับมากินข้าวเย็นด้วยกันสัก2วันนะ ลองมาดูตัวอย่างการแปลงร่างประโยคจากหมาป่าเป็นยีราฟกันครับ สถานการณ์ แฟนเล่นแต่โทรศัพท์ไม่สนใจเรา หมาป่า ชวนทะเลาะ นี่ จะติดมือถือไปถึงไหน วันๆเอาแต่จ้องจอ คุยด้วยก็ไม่ฟัง น่ารำคาญจริง ผลลัพธ์คือ แฟนจะสวนกลับว่า ก็ทำงานอยู่ไง ยุ่งอะไรนักหนา ยีราฟ NVC O ตะกี้ตอนที่ฉันเล่าเรื่องงานให้ฟัง ฉันเห็นเธอก้มหน้าดูมือถือ F ฉันเลยรู้สึกน้อยใจและไม่ค่อยสำคัญ N เพราะฉันต้องการการรับฟังและอยากแชร์เรื่องราวกับเธอ
R ช่วยวางมือถือสัก 10 นาที แล้วฟังฉันเล่าให้จบก่อนได้ไหมจ๊ะ เห็นความต่างไหมครับ แบบหลังฟังแล้วไม่รู้สึกโดนด่า แต่รู้สึกเห็นใจและอยากทำตามคำขอร้อง เพราะคนเราปฏิเสธคำด่าได้ แต่ปฏิเสธความรู้สึกเจ็บปวดของคนที่เรารักได้ยากครับ เอาละครับ วันนี้เราได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์แห่งความรักไปแบบเข้มข้น สรุป 4 กุญแจสำคัญ 1. ระวัง 4 จตุรเทพ อย่าวิจารณ์ อย่าดูถูก อย่าแก้ตัว อย่าเงียบ 2. Magic Ratio 5 ต่อ 1 เติมเรื่องดีให้มากกว่าเรื่องร้าย 5 เท่า 3. Attachment Styles เข้าใจว่าคู่ของคุณเป็น anxious หรือ avoidant เพื่อเลิกวิ่งไล่จับกัน 4. NVC พูดด้วยสูตร OFNR Observation Feeling Need Request ความรักไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาครับ แต่เป็นเรื่องของทักษะหรือ skill ถ้าคุณฝึกทักษะเหล่านี้ คุณสามารถมีความรักที่ยืนยาวได้ ไม่ว่าอดีตจะพังมาแค่ไหนก็ตามครับ Next episode teaser เพื่อนๆครับ เราเดินทางมาเกือบจบซีซั่น2แล้ว เราอัปเกรดสมอง learning จิตใจ relationships และทักษะงาน deep work ไปหมดแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นรากฐานของทุกอย่าง ถ้าฐานนี้พัง ทุกอย่างข้างบนจะพังครืนลงมาหมด นั่นคือเรื่องของร่างกายและการนอนหลับ หรือ sleep and health ทำไมคนที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมง ถึงมีความเสี่ยงสมองเสื่อมเกือบ 100%ครับ ทำไมการอดนอนถึงทำให้คุณโง่ลง อ้วนขึ้น และแก่เร็ว ในตอนหน้าเราจะมาเจาะลึกหนังสือระดับโลก Why We Sleep มาเรียนรู้วิธีนอนยังไงให้ตื่นมาเป็น superhuman ครับ เตรียมหมอนและผ้าห่มให้พร้อม แล้วเจอกันในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ขอให้ความรักของคุณแข็งแรงครับ สวัสดีครับ